วิธีการเล่นบทบาทมนุษย์หมาป่าจ่าฝูงในเกมล่าปริศนามนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่าจ่าฝูง มีพลังในการเปลี่ยนบทบาทอื่นๆ ให้กลายเป็นมนุษย์หมาป่า แต่พลังนี้จะใช้ได้แค่1ครั้งต่อ1เกมเท่านั้น โดยมีเงื่อนไขว่าต้องมีมนุษย์หมาป่าถูกกำจัดในช่วงเวลากลางวัน เมื่อเข้าสู่ช่วงเวลากลางคืน ผู้ดำเนินเกมให้มนุษย์หมาป่าทั้งหมดลืมตาและเลือกกำจัด1คน จากนั้นหลับตา และเรียกมนุษย์หมาป่าจ่าฝูงให้ลืมตา เลือกว่าจะเอาผู้เล่นที่ถูกกำจัดให้กลายเป็นมนุษย์หมาป่าหรือไม่ ถ้ามนุษย์หมาป่าจ่าฝูงเลือกผู้เล่นคนนั้น ให้ผู้ดำเนินเกมสะกิดผู้เล่นคนนั้นรู้ตัวว่าได้กลายเป็นมนุษย์หมาป่าไปแล้ว และบทบาทที่เคยได้รับจะไม่มีผล เพราะเป็นมนุษย์หมาป่าไปแล้ว เช้าวันต่อมา ผู้ดำเนินเกมจะแจ้งให้ทราบว่าไม่มีใครโดนกำจัดในคืนที่ผ่านมาทำให้เกิดความระแวงในหมู่บ้านได้อีกด้วย แต่หากหมาป่าจ่าฝูงไม่เลือกผู้เล่นคนนั้น ก็จะโดนกำจัด ถ้าอยากเล่นบทบาทนี้ แนะนำให้จัดเกมล่าปริศนามนุษย์หมาป่ารวมภาคเสริมฉบับสมบูรณ์ ถ้าสนใจบทบาทไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราไว้นะครับ